ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สรุป 5 ประเด็นที่น่าสนใจจากเกมหงส์แดงคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ เกมถ้วยการกุศลคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่าง 2 ทีมลุ้นแชมป์ลีกเรือใบสีฟ้าและหงส์แดง จบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการนี้มาครองเป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปี และเป็นครั้งแรกของคล็อปป์กับลิเวอร์พูลส่งผลให้ตอนนี้คล็อปป์สะสมถ้วยรางวัลอย่างเป็นทางการครบทุกถ้วยแล้ว และนี่คือ 5 ประเด็นที่น่าสนใจที่เราเห็นจากเกมนี้ โชว์ชุดขุมกำลังแกร่ง เกมอย่างเป็นทางการเกมแรกของฤดูกาลที่มีถ้วยรางวัลเป็นเดิมพัน ยิ่งเป็น 2 ทีมที่เบียดลุ้นแชมป์กันมาหลายปี ทั้ง 2 ทีมยิ่งมีแรงจูงใจในการลงเล่นเป็นพิเศษ จึงไม่แปลกที่ทั้งคู่จะขนนักเตะชุดใหญ่ลงตัวจริงกันพรึบ แถมเรายังได้เห็นมิติของขุมกำลังสำรองของทั้ง 2 ทีมอีกด้วย สำหรับหงส์แดง 11 ตัวจริงนั้นค่อนข้างเป็นไปตามคาด มีเพียงมาติปที่ได้กลับมายืนคู่กับฟานไดค์อีกครั้ง หลังจากปล่อยให้โกนาเต้ได้ยืนคู่มาตลอดเกมปรีซีซั่น เฮนเดอร์สันก็กลับมายืนที่เดิมหลังจากที่เกมปรีซีซั่นจะเห็นเกต้าลงกับชุดนี้เป็นหลัก และที่ไม่พลิกโผก็คือฟีร์มิโน่ได้ลงสตาร์ตตัวจริงก่อนนูนเยส ขณะที่ขุมกำลังสำรองที่หงแดงปล่อยลงมานั้นนับว่าน่าสนใจ มิลเนอร์ยังเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ และเอลเลียตที่ได้ลงเล่นก็เล่นได้ยอดเยี่ยม ดูมุ่งมั่นและมีพลัง ที่สำคัญช่วงท้ายเราจะเห็นว่าหลังจากเปลี่ยนเอาซาร่าออก เขาสามารถขยับขึ้นไปเล่นแทนได้ อีกหนึ่งคนคือคาวันโยที่ได้โอกาสลงเล่นในเกมนี้ทำให้แดนน่ามีชุด3นักเตะใหม่เหมือนเกมที่ไล่ถล่มไลป์ซิก 5-0 คาวันโยดูมีความมั่นใจดี น่าสนใจว่าหากโชต้าหายกลับมา เขายังจะมีชื่อในทีมชุดใหญ่ไหม ขอแวะไปที่ฝั่งเรือใบบ้าง ผมก็แอบดูขุมกำลังของเรือใบเหมือนกัน ก่อนอื่นต้องยอมรับว่าพวกเขายังเรียกความฟิตกลับมาไม่ดีพอ เพราะเพิ่งมีแมตช์ให้ลงเล่นแค่2เกม ทำให้ดูเหนื่อยๆ การเสียทั้งเชซุสที่เป็นตัวหลักในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว รวมถึงตัวริมเส้นที่มาตรฐานสูงอย่างราฮีมทำให้ขุมกำลังแดนหน้าของเรือใบดู drop ลงนิดหน่อย โดยเฉพาะทางฝั่งของกรีลิชที่ยังหาฟอร์มดีๆไม่เจอ ความฟิตกลับมาแล้วลิเวอร์พูลออกสตาร์ทปรีซีซั่นด้วยการโดนแมนยูเผาเครื่องไป 4-0 นั่นกลายเป็นภาพลวงตาว่าหงแดงฟอร์มตก ฟอร์มแผ่ว ลามไปถึงการล้อนักเตะใหม่ แต่ผลการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวแปรสำคัญ เพราะสิ่งสำคัญคือการได้ลองผิดลองถูก และการเรียกความฟิตของนักเตะกลับมา อานิสงส์จากการเก็บตัวซ้อมที่ออสเตรีย 7 วัน เริ่มเห็นผล คือหงแดงลงเล่นด้วยสภาพความฟิตที่ดีมากๆ นักเตะ 11 ตัวจริงไม่มีใครเล่นต่ำกว่ามาตรฐานเลย ที่ฟิตแบบผิดหูผิดตานั้นมีอยู่ 3 คนคือ เตียโกที่เกมนี้ได้ทั้งบูทั้งบุญ กัปตันเฮนโดที่เหมือนม้าแก่ยิ่งคึกยิ่งเก๋า อีกหนึ่งคนคือฟีร์มิโน่ที่ได้ลงตัวจริง แม้จะไม่ปราดเปรียวเหมือนวัยหนุ่มๆ แต่ความฟิตเริ่มกลับมา เราเห็นเขาลงมาเชื่อมเกมในแดนหลังหลายจังหวะ ตัดเกมไล่เพรสซิ่งแดนบน จนแมนซิตี้ออกบอลลำบากหลายที ดูเหมือนการเอาฟีร์มิโน่ลงมาเผาผลาญพลังกองหลังก่อน แล้วส่งนูนเยสมาตะปบเหยื่อทีหลัง จะเป็นแท็กติกที่น่าสนใจ เพราะมันเข้าท่ามา2เกมในเกมกับไลป์ซิกที่ดาร์วินยิง 4 ประตูก็แบบนี้ มาจนถึงตอนนี้การเรียกความฟิตของนักเตะของหงส์แดงนั้นเกือบจะ 100% เรายังมีเวลาอีก 7 วันกว่าจะเริ่มเกมพรีเมียร์ลีกเกมแรก ทีมยังต้องเรียกความฟิตและแก้ปรับการเล่นบางจังหวะให้เข้าที่เข้าทาง โดยเฉพาะตอนที่มีนูนเยสอยู่ในสนาม มีความฟิต มีถ้วยรางวัล มีกำลังใจ แล้วเชื่อว่าปีนี้หงส์แดงจะมีความกระหายมากขึ้นกว่าปีที่แล้วแน่นอน นูนเยสเรียกความมั่นใจต่อเนื่อง หลังจากถูกล้อเป็นแอนดี้แคโรตั้งแต่ยังไม่ได้ลงสนาม แถมลงสนามเกมแรกกับแมนยูก็ดันยิงข้ามคานโล่งๆ นั่นดูเหมือนเป็นการออกสตาร์ทที่เหมือนฝันร้ายของนักเตะใหม่ที่มีค่าตัวมหาศาล แต่นูนเยสก็เริ่มพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีดีสมราคา และเริ่มปรับตัวเข้ากับแผนการเล่นของคล็อปได้ และเรียกความฟิตของตัวเองมาได้ดีเรื่อยๆ จากการทำ4ประตูในเกมอุ่นเครื่อง เกมนี้หงส์แดงต้องลงเล่นกับแมนซิตี้ที่มีฮาแลนด์เป็นนักเตะคู่ปรับ คู่เปรียบเทียบกับนูนเยส หลายคนก็โฟกัสที่ผลงานของทั้งคู่เลย ส่วนใหญ่กระแสความกดดันก่อนเกม มันเทมาทางนูนเยสด้วยซ้ำ เพราะดูเหมือนฮาแลนด์จะไม่สะดุดอะไรในปรีซีซั่นและไม่ต้องแบกเรื่องค่าตัว แต่ผลงานในสนามเกมนี้ต้องถือว่าฮาแลนด์สอบตก ในครึ่งแรกเขาเป็นนักเตะที่ได้สัมผัสบอลน้อยที่สุดในเกม แค่ 8 ครั้งเท่านั้น ดูลักษณะการเล่นยังไม่ดุดันหรือมีความกระหายมากเท่าไหร่ แม้ทีมของเป๊ปจะปรับมาเล่นบอลไดเรกมากขึ้นในเกมนี้ เพื่อให้เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของเขาก็ตาม กลายเป็นว่านูนเยสที่ลงมาในครึ่งหลังกลับทำผลงานได้ดีกว่า มีส่วนร่วมกับ 2 ประตูที่ตัวเองเรียกจุดโทษให้ทีมขึ้นนำ2-1 และมามงปิดท้ายให้ทีมชนะ 3-1 ฮาแลนด์ตลอดเกมได้ยิงเพียง 3 ครั้งตรงกรอบ 1 ครั้ง และชนคานอีก 1 ครั้ง ขณะที่นูนเยสลงมามีโอกาสยิงถึง 4 ครั้ง และตรงกรอบ 2 ครั้ง เกมนี้นูนเยสยังดูสด มีความฟิตและความเร็วที่เพิ่มมากขึ้นจากช่วงปรีซีซั่นด้วย ถือว่าเรียกความมั่นใจของตัวเองมาเต็มที่ ขณะที่ฮาแลนด์ก็ต้องดูต่อไปว่าเป๊ปจะทำอย่างไรให้ทีมเล่นโดยมีเขาอยู่ในทีมได้สมดุลขึ้น การปั้นนูนเยสเป็นงานที่สนุก ช่างเป็นความรู้สึกที่แตกต่างกันมากระหว่างเกมที่มีฟีร์มิโน่ลงสนามกับช่วงที่นูนเยสลงมา เกมของหงส์แดงมาดูดุดัน ทะลุทะลวงและพุ่งไปข้างหน้าอย่างมาก ผิดกับตอนฟีร์มิโน่อยู่ มันเป็นเรื่องของการชิงจังหวะซะมากกว่า นี่อาจจะเป็นผลมาจากเกมที่หงส์แดงปรีซีซั่นแพ้เซาบวกเมื่อไม่กี่วันก่อน ที่นูนเยสลงตัวจริงแล้วทำผลงานไม่ได้ เกมนั้นคล็อปออกมาตำหนิเพื่อนร่วมทีมว่าปล่อยให้นูนเยสโดดเดี่ยวในแดนหน้ามากเกินไป เกมนี้เราก็เลยเห็นการปรับตัวของนักเตะหงส์แดงเมื่อมีนูนเยสอยู่ในสนาม พวกเขาพร้อมมองหาเขาอยู่ตลอดเวลา นูนเยสแทบจะไม่มีจังหวะออกตัวฟรีหรือลอเกอร์เลย สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือมันเหมือนกับว่าการปั้นนูนเยสให้ยิงได้ในเกมนี้นั้นเป็นภารกิจร่วมกันของทั้งทีมและเป็นภารกิจที่ทุกคนอยากทำร่วมกันเพราะมันท้าทายมันเริ่มตั้งแต่คล็อปที่วางแผนส่งตัวเขาลงเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังเพื่อลดความกดดันและเพื่อนๆในทีมทุกคนที่สนับสนุนการเล่นของเขาไม่เว้นแม้แต่โมซาลาห์ที่แม้จะไม่ได้ให้เขายิงจุดโทษแต่ก็พยายามปั้นกันสุดๆนี่อาจจะเป็นข้อแตกต่างอย่างหนึ่งระหว่างนูนเยสกับฮาแลนด์ก็ได้การมีโค้ชและเพื่อนร่วมทีมร่วมกันคอยสนับสนุนคุณต่อให้ฝีเท้าคุณจะดูไม่ดีมากแต่ผลงานในสนามของคุณจะออกมาดีเป็นพิเศษ แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับตัวของนูนเยสด้วยและสิ่งที่เขาตอบสนองกับเพื่อนร่วมทีมก็คือการแสดงให้เห็นว่าความไว้ใจของเพื่อนๆไม่เสียเปล่า เมื่อซาลาห์เล่นด้วยความสุข นอกจากจะรักษาสภาพร่างกายให้กลับมาฟิตเต็มที่อย่างรวดเร็วแล้วซาลาห์ในเวอร์ชั่นอัพค่าจ้างยังเล่นฟุตบอลได้อย่างเนียนตามากขึ้นและสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือเขาเล่นบอลด้วยความสุขมากขึ้นเรื่องนี้มันเป็นนามธรรมแต่เชื่อว่าเด็กหงส์ดูแล้วจะเข้าใจเราเห็นมิติของการที่เขาเล่นกับเพื่อนมองหาเพื่อนเข้าทำกับเพื่อนมากขึ้นกว่าเดิม วันนี้ที่จริงเขามีส่วนร่วมกับทุกประตูที่ลิเวอร์พูลทำได้ ประตูแรกเขาเป็นคนแอสซิสต์ให้อาโนขณะที่ลูกที่ได้จุดโทษเขาก็เป็นคนเปิดบอลให้นูนเยสมงไปโดนมือของดิอาซและประตูสุดท้ายเขาเป็นคนเปิดบอลให้โรเบร์ตสันเติมขึ้นมาเปิดให้นูนเยสอีกที บางทีปีนี้ซาร่าอาจจะยิงไม่เยอะแต่แอสซิสต์อาจจะมากกว่าปีก่อน สำหรับจุดโทษของเขาในเกมนี้ถือว่าเป็นการแก้ตัวจากเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้เลสเตอร์ที่สนามแห่งนี้ซึ่งเป็นการแพ้เกมล่าสุดของหงส์แดง เกมนั้นซาร่ายิงจุดโทษไม่เข้านัดนี้ซาร่ายิงได้เด็ดขาดถือว่าการลงทุนต่อสัญญากับซาร่าเริ่มออกดอกผลให้หงส์แดงได้เก็บเกี่ยวแล้ว เคล็ดใหม่รองเจมเผยอาจไว้เครายาวหลังหงส์ได้ถาด เจมส์มิลเนอร์รองกัปตันทีมของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเขาอาจไม่โกนหนวดเคราทิ้งหลังจากคว้าคอมมูนิตี้ชิลด์มาครองร่วมกับทีมได้ ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนซิตี้ 3-1 ได้ถาดการกุศลมาประดับตู้โชว์อีกหนึ่งรายการโดยเกมดังกล่าวมิลเนอร์ถูกเปลี่ยนลงมาในนาทีที่ 74 หลังจบเกมที่ King Power Stadium แข่งวัย 36 ปีโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวพร้อมรูปชูถาดว่าการโกนครั้งเดียวก็ทำให้เสียเรื่องได้ ดีใจสุดๆที่ได้แชมป์แรกกับทีมนับตั้งแต่ไว้เคราหลังจากนี้อาจจะต้องไว้มันต่อไป #YNWA ก่อนหน้านี้มิลเนอร์เปิดเผยว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันและแอนดรูโรเบร์ตสันสองเพื่อนร่วมทีมเป็นคนแนะนำลุคใหม่ให้กับเขา ตอนเราอยู่ที่สิงคโปร์ระหว่างที่ทำสปากันอยู่และกำลังคุยกันอย่างสนุกแล้วเคนโดกับโรโบก็มองมาที่ผมแล้วบอกว่านายต้องไว้เครานะมิลเนอร์กล่าวผ่านเว็บสโมสร ผมตอบไปว่าโอเคลองดูก็ได้ ผมยอมทำเพราะอยากปั่นพวกเขาตอนนี้ผ่านมา2 สัปดาห์แล้วและผมจะไว้มันต่อไปพวกเขาเป็นคนแนะนำดังนั้นถ้ามันดูไม่ดีก็เป็นความผิดพวกเขา แฟนหงส์เตรียมเฮลิเวอร์พูลอาจคว้าเบลลิงแฮมร่วมทัพเร็วกว่ากำหนด สโมสรลิเวอร์พูลมีความเชื่อมั่นว่าพวกเขาจะสามารถคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทีมได้สำเร็จ หลังจากที่กำลังจะบรรลุข้อตกลงกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคได้อ้างรายงานจากเว็บไซต์ฟุตบอลอินไซเดอร์ที่เปิดเผยว่าทีมงานของหงส์แดงกำลังทำงานกันอย่างหนัก เพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวแข้งกองกลางทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมให้ได้ และคาดว่าอาจจะได้เห็นดาวเตะวัย 19 ปีย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ในเดือนมกราคมปีหน้า เบลลิงแฮมกลายเป็นที่จับตามองหลังจากที่เขาย้ายจากเบอร์มิงแฮมมาค้าแข้งกับดอร์ทมุนด์เมื่อปี 2020 และเจ้าตัวก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเกินวัยจนมีชื่อเป็นขาประจำในทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาเกตและมีสิทธิ์ที่จะมีชื่อไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในช่วงปลายปีนี้ด้วย ทางด้านลิเวอร์พูลเองก็ให้ความสนใจดาวเตะเสือเหลืองอย่างต่อเนื่อง และเพิ่งมีข่าวหนาหูในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเจอร์เก้น คล็อปป์นั้นให้ความชื่นชมต่อฝีเท้าของดาวรุ่งรายนี้เป็นอย่างมาก โดยพวกเขามีแผนที่ดึงนักเตะมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายหลังจบฤดูกาล แต่หากข่าวที่ออกมาเป็นความจริงคาดว่าเดอะคอปจะได้ต้อนรับเบลลิงแฮมอย่างเร็วที่สุดในช่วงต้นปีหน้า เป๊ปไม่ห่วงฮาแลนด์มั่นใจเดี๋ยวก็ยิง เป๊ป กวาร์ดิโอล่าบอสใหญ่แมนซิตี้ยืนกรานไม่กังวลใจกับสถานการณ์ของเออร์ลิงฮาแลนด์ที่โชว์ฟอร์มน่าผิดหวังนัดแพ้ลิเวอร์พูล 3-1 ในคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อคืนวันเสาร์ ฮาแลนด์ย้ายร่วมทีมเรือใบซัมเมอร์นี้พร้อมกับความคาดหวังว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาขาดแคลนหัวหอกตัวเป้านับตั้งแต่สิ้นยุคทองของเซร์คิโอ อาเกวโร แต่กับแมตช์อย่างเป็นทางการนัดแรกฮาแลนด์กลับทำให้แฟนบอลต้องผิดหวัง นอกจากทำประตูไม่ได้ยังมีช็อตยิงพลาดจากระยะ 6 หลาส่งบอลข้ามคานอีก เขามีโอกาส 2 หรือ 3 ครั้งในครึ่งแรก และอีกครั้งหนึ่งตอนก่อนหมดเวลา เขาอยู่ตรงนั้นเสมอ เป๊ปกล่าวหลังเกม เขาแข็งแกร่งอีกครั้งเขาจะทำประตูได้แน่ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว นี่คือฟุตบอล เขาต่อสู้อย่างหนักเคลื่อนที่ตลอด มันเป็นเรื่องดีสำหรับเขาที่ได้มาเห็นความจริงของประเทศใหม่ ลีกใหม่ เขาอยู่ตรงนั้นเสมอ เพียงแต่วันนี้เขายิงไม่ได้ แต่วันอื่นเขาจะยิงได้แน่ เขามีคุณภาพที่น่าทึ่ง และเขาจะทำมันได้ดี เขามีเวลาแค่2 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ครึ่ง และผมผ่อนคลายจริงๆ กับสิ่งที่เราได้เห็นตั้งแต่กลับมาลุยต่อในฤดูกาลนี้ ผมไม่กังวลอะไรเลยจริงๆ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ